อันนี้อาหารเสริม เอาไล่เร็ว เร็ว เร็ว โอ้ย เร็วไล่กิน เร็ว ดูตัวนู้นยังอยู่ห่างอยู่อีก นั่น <laughs> นี่ตัวนี้ เห็นไหม แล้วมันก็จะว่ายหนี มีพี่ใหญ่ไหมพี่ใหญ่ พี่ใหญ่มาไหม โอ้ จะตวัดทำไมเนี่ย โอ้ นั่นพี่ใหญ่มาแล้ว โอ้โห เพียบเลย
โอ้โห หัวโม่ง โอ้
โอ้ย ตัวนั้นขึ้นมาเป็นตัวให้เห็นเลย
โอ้โห นี่ดู จังหู
พี่ใหญ่
นั่นพี่ใหญ่ รวมหัว โอ้โห โอ้โห 10 กว่าตัว โอ้โห จังเชื่อ
พี่ใหญ่กินเงียบๆ ตัวเล็กจะสะบัด
เรียงหน้าก็ โอ้โหน้อย
ให้ อาหารเสริม ไม่ได้บี้ อ่ะ ตัวเล็ก เห็นไหม ตัวเบลเลอร์เลยครับ แดดก็เปรี้ยง แต่ก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ มีลม ขณะนี้เวลา 8:18 ใครทำวางไว้ นี่